ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง สู้คนนะครับ อ่ะเมื่อนี้มา ตามลาวพัฒนากันต่อนะครับหลังจากพี่น้อง เอฟ ซี โชคมันกันในรัฐบาลไทยกันแล้วนะครับมาตามลาวพัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนาของนะครับวันวันศุกร์นะครับวันศุกร์มื้อนี้วันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดนะครับพฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกหกกันนะครับ เอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เมื่อวานนี้นะครับแอดได้ไป อ่าออกเฮ็ดคลิปกับ อ่า พ่อแต้มนะครับตัวหนังสืองามอยู่นะครับแต่ว่าตัวน้อยนิดนึงนะครับขอโทษขออภัยหลายต่อไปแอดจะเป็นคนเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง พี่น้องบางเที่ยก็ว่าตัวหนังสืองามมักชอบว่าซั่นก็ได้พากันไปเฮ็ดจังซั่น ฉะนั้นแล้วอ่ะต่อไปจะเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้มาตามนะครับลาวพัฒนากันนะครับ ไปกันจวดจาดได้พี่น้อง นะครับ จวดจาดฟาดเบิ่มกันได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ลาวพัฒนาโอ้ตัวหนังสือบ่งามขอโทษกับไพ่หลายได้พี่น้องเด้อ นะครับ ตัวหนังสือบ่งามนะครับ อย่าว่ากันเด้อ อ้าวของ เซียนนะครับโอ้ตัวหนังสือสีแดงพี่น้อง นะครับเซียน เซียนอเพนนะครับ เซียนอเพนอ่ะมาเบิ่งหลักฐาน นะครับหลักฐาน ผลออกหวยลาวกันเมื่อคืนนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวใส่นอกบาท <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม อ่ะนะครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะครับหลังจาก อ่าพี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานกันนะครับ อ่ะรอสักครู่นะครับ อ่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมาเบิ่งผลออกหวยลาวกันจะก่อนนะครับจะไปเบิ่งเซียนออกเพี้ยนกันนะครับ เรียกหวยลาวหกตัวนะครับเมื่อวันพุธนะครับที่ผ่านมานะครับ เจ็ดสี่ห้าห้าหนึ่งสี่เจ็ดสี่ห้าห้าหนึ่งสี่นะครับห้าหนึ่งสี่หนึ่งสี่ไปออกรัฐบาลไทยกลางกันเต็มๆพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะแล้วก็เลข กลางห้าห้า อ่ะครับขอ อ่ะแจ้งข่าวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี บางท่านก็คอมเมนต์มาว่า แอดเลิกทำคลิปเราบ่แอดบ่ได้เลิกนะพี่น้องเด้อบ่ได้เลิกนะครับ อ่าถ้าเลิกก็บ่มีน่ากินนะพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> นะครับ แต่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาเบิ่งให้แหน่เห็นว่าก็ได้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ยามเบิ่งก็อย่าหลุดปุดหลุดปุดใด แอดบ่ได้เลิกเด้อแอดบ่ได้เลิกทำคลิปนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็บ่เห็นแอด เป็นคนนี่ก็เลยว่าแอดเลิกทำคลิปแอดบ่ได้เลิกพี่น้อง อ่ะแอดบ่ได้เลิกนะครับคือคือเก่านะครับ มื้อนั้นมื้อวานนี้ก็ได้ ไปโฮมตุ่มกัน ทีมงานโดยหลายก็ได้ออกกันนะครับ เอาครับมาเบิ่งกันนะครับ ของเซียนปากน้ำเอาบ่แม่นพี่น้องเซียนอเพนนะครับท่านโทษนะครับ เซียนอเพนงวดที่ผ่านมาอ่ะเป็นจังไดนะมาเบิ่งกันนะครับ อ่ะหาหลักฐานก่อนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ่ะพอแล้วครับ นี่ครับ เซียนอเพนนะครับเมื่อ อ่า วันพุธที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับ ให้เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งกับบ่เข้านะครับ อ่าเลขวิ่ง หกกับเจ็ดบ่มานะครับพี่น้อง เอฟ ซี หกกับเจ็ดไม่มานะครับจับคู่กับบ่เข้านะครับพี่น้องมีหกห้าฮอดหกห้าเท่านั้นบ่ถึงห้าห้านะครับ สรุปแล้วนะครับเซียนอเพนหลุดไปนะครับหลุดไปขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี กันในหลายว่าซั่นนะครับ อ่ะที่นี่มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันเมื่อวันศุกร์ นะครับวันศุกร์ นะครับ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดนะครับเซียนอเพนเพิ่นให้มาตัวใดนะครับอ่ะมาเบิ่งกันนะครับ วิ่งรูดกันคือเก่าแล้วพี่น้องวิ่งรูดบนล่างนะครับ อ่ะวิ่งรูดกันนะครับ บนล่างกันนะครับ อ่ะนะครับ เสียงมันวนอยู่นี่ ก็สิบ่ได้ยินปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่าเสียงรถนวดเข้านะครับ เอานะครับวิ่งรูดบนล่างนะครับงวดนี้เซียนอเพียนให้วิ่งกันที่ แปดกับสี่นะครับอ้าวแปดกับสี่ งวดนี้เซียนอเพียน ให้วิ่งแปดกับสี่บนล่างเด่นที่แปดกันนะครับเด่นที่แปดกัน อ่าเซียนอเพียนนะครับ จับคู่ทั้งเบิดทั้งมวลก็จะมีอยู่อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคู่คือเก้าแล้วพี่น้อง อ่ะเก้าคู่เหมือนเดิมนะครับ เอานะครับ กามา อ่ะหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งห้า ห้าศูนย์ นะครับ แปดสี่มานำกันพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งมานำกันได้นะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ หกแปดนะครับเห็นไหมครับพี่น้อง FC โอ้คือไปเร็วพี่น้องเขาก็ได้หาหกนาทีหนึ่ง <laughs> นะครับพี่น้องเอ้า ค่อยๆไปก็ได้สัตว์พี่น้องนี่ครับ หกคู่แล้วพี่น้องหกคู่แล้วนะครับ หกคู่ เอาทีนี้มาเบิ่งกันมาเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้อง FC มาเบิ่งกันต่อนะครับ สองแปด นะครับ สองแปด สองสี่ นะครับ อ่ะเจ็ดคู่นะครับ แล้วนั่นชนกันนะครับ แปดสี่เอ่อแปดสี่แปดสี่ชนกันนะครับพี่น้อง FC อ่ะให้พี่น้อง FC อ่ะมักก็เอาตัวนี้นะครับแปดสี่ชนกันนะครับ เจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่นะครับ อ่ะ เอาไปเจ็ดคู่กันนะพี่น้อง FC เจ็ดคู่ พี่น้องอยากได้เลขสามตัววะอ่ะอยากได้เลขสามตัว จัดไป นะครับจัดไปเลยนะครับ นะครับจัดไป เลขสามตัวนะครับพี่น้อง FC นี่ครับก็เตรียมกระเป๋าเร็วว่าสั่นเพิ่นว่า อาจะเตรียมกระเป๋าเร็วหรือไม่ งวดวันศุกร์นี้ จะเดินกันบ่พี่น้อง FC จะเดินต่อกันบ่งวดที่แล้วหลุดไปนะครับ ตัวเน้นนะครับตัวเน้น อ่ะเพิ่นเน้นให้นะครับ อ่ะใส่สีแดงเน้นนี่ไหมล่ะ เน้นสองแปดนะครับ กับสองสี่นะครับกับสองสี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง FC อ้าว สองสี่มาแรงนะพี่น้องเด้อพิจารณาเอานะครับ งวดนี้แอดจะจัดให้อยู่หรอก <laughs> สองสี่นะครับชอบดูสองสี่นะครับในใจหรอกว่านะครับพี่น้อง เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับกับวันศุกร์คือมื้อนี้ นะครับวันศุกร์คือมื้อนี้หลังจาก เอฟ ซี รับทรัพย์รัฐบาลไทยมารับทรัพย์หวยลาวกันต่อ รวยๆกันครับผม